สบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวสักได้พาพี่น้องทุกคนเนาะได้มาเที่ยวเบิ่งเนาะมาเที่ยวชมเบิ่งพี่น้องบรรยากาศสวยงามพี่น้องเบิ่งดูแต่น้ำตูนเนาะพี่น้องงามธรรมชาติบ้านเฮานะไปเบิ่งพี่น้องบ่ซักพาพี่น้องเบิ่งเนาะนี่คือบรรยากาศนี่คือบรรยากาศหัวหัวบ้านบ้านหยังเบิ่งหัวบ้านหัวบ้านโนนหินเบิ่งหัวบ้านโนนหินเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่ซักก็ได้ได้มาเบิ่ง
บ้านขี้หูด พวกบ้านขี้หูด
หัวบ้านโนนหิน
บ้านขี้หูด
บ้านที่หัวบอกนี่คือเป็นน้ำตกตาดเนาะนี่คือฝนตกแห้งฝนตกแห้งในมือมือวานเนาะมือก่อนมือวานนี่ก็ฝนแห้งมื้อนี้ก็มีน้ำตกตาดอย่างสวยงามพี่น้องธรรมชาติบ้านเฮาคือพูดเนาะนี่คือเป็นบรรยากาศตอนสวยๆพี่น้องจังได๋ก็บ่าวสักมื้อนี้ไปเที่ยวเนาะก็เลยแวะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแบบสดชื่นแบบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเนาะพี่น้องจังได๋ก็ไปเบิ่งไปชมบ่าวสักพาพี่น้องได้ไปเบิ่งไปเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งนี่คือบรรยากาศกันสวยงามเนาะพี่น้องนี่คือน้ำห้วยใหญ่เนาะหลายพี่น้อง
คอนใหม่เลยดีกว่าจะเปลี่ยนใหม่
นี่คือหัวขัวเนาะงามสวยงามเนาะพี่น้องไปจังได๋ก็ถ้าไปเบิ่งไปชมพี่น้องบ่ซักไปเที่ยวให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้กำลังขึ้นรถเนาะบ่ซักขึ้นรถก็สิพาพี่น้องได้ไปเบิ่งไปเที่ยวเนาะพี่น้องมื้อนี้ไปเที่ยวเบิ่งน้ำจังได๋ก็ถ้าไปเบิ่งไปชมนำบ่าวซักเด้อพี่น้องสิฮอดไสบ่าวซักสิไปมื้อนี้ถ้าไปเบิ่งจังได๋ก็ได้
ไปบันพร
จบคลิป
เที่ยวไปเรื่อยๆ
โอ้โหสวยมาก
นี่
นี่กำลังมาฮอดขัวคันตะจาดเนาะพี่น้องกำลังสิสร้างขัวใหม่เนาะนี่เนาะ
บินไปทางของคุณแม่
นี่คือ คือแม่น้ำโขงบ้านเฮาภาษาไทยเอิ้นแม่น้ำโขงภาษาลาวเฮาเอิ้นแม่น้ำคองพี่น้อง
ใช่
<laughs> นี่เรือ
พี่ตัวนี้มันไหลมาพี่เนาะ
กำลังสวยงามเนาะกำลังสิสร้างใหม่นี่เพิ่นกำลังสิสร้างใหม่เดี๋ยวตกแล้งนี่ก็ประมาณสิแล้วจักเพิ่นว่าประมาณแล้วแค่นี้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวคันตจาน ยังได้กระทาไปเบิ่ง ต่อไปบ่าวสักสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจังไดก็ได้ นี่มาฮอดบ้านโพนเนาะเพราะว่า เออเขาเจ้าตึกสะดุ้งเนาะนี่คือน้ำ น้ำไหลอยู่นี่ โอ้โห ตึกสะดุ้ง ตึกสะดุ้ง กำลังเข้า บ้านโพนเนาะ เจ้าหาปากเนาะ น้องตึกสะดุ้ง
แม่นเบิดแต่ผู้เดียว
เจ้ากำลังสิตึกสะดุ้งโอ้ผู้แบกสะดุ้งก็มีเนาะ หาปูหาป่าเนาะธรรมชาติ
อะไรไปจักคนนึง
โอ้โห
ผ่อนให้ข่อยในเด้อข่อยสิจอด
โอ้โห
สะดุ้งเนาะบ่แม่นนะว่า
เบิ่งเขาเจ้าย่อสะดุ้งก่อน
อ้าโทน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ได้หลายบ่
ยกเทินให้เบิ่งแหน่
เขาเจ้าตึกสะดุ้งเนาะพี่น้อง
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ตึกสะดุ้งอ่าใครบ่เคยเห็นก็
วานนี่มันท่วมหลายบ่
บอกครับที่นี่ก็
เออ ถ้ามันมาอีกนี่พอแห้งได้เนาะ
มือกล้องเขาก็จะขึ้นสะดุ้งเนาะ โอเค เขาเจ้าเคยได้ตึกสะดุ้งเนาะ
แม่นเนาะ แต่ม่วนอีหลี
เขาเจ้าเคยได้เอา
ป่าอิหยังบ่นั่นน่ะ
เขาจะรู้ว่า เขาเจ้าตึกสะดุ้งเนาะ อืม นี่น้ำเขาก็ลงเนาะ เมื่อวานนี่น้ำท่วมหลายเมื่อวานนี่
โอ้โหไหลลงท่อเลย
โอ้ น้ำหลายเนาะ โอ้ตึกสะดุ้งก็ได้อยู่เนาะนี่ ปลาหยังแน่ได้นี่เขาเจ้า ได้ปลาหยังแน่
ย่อบ่คืน
เบิ่งเขาเจ้าย่อสะดุ้งเนาะพี่น้อง
ว้ายบ่มีบ่มี อะไรนะ
นี่คือน้ำท่วม นาเขาเจ้าเนาะ นี่คือธรรมชาติ รถก็แล่นไปแล่นมาเนาะพี่น้องรถหลายเนาะ เขาเจ้าตึกสะดุ้งเป็นตะม่วนน้ำเนาะพี่น้อง เขาเจ้าตึกสะดุ้งเนาะ ขอเบิ่งได้ไหมไง
ใช่ฮะกลับมา
ป่ายังแน่ได้นะ
นี่น่ะมันคือปลาซิว
เออปลาซิวเนาะกุ้งกระถือกเนาะเนาะโอ้ ได้หลายเนาะเมื่อวานนี่น้ำขึ้นหลายได้เนาะวานนี่เนาะ
เออ
โอ้ น้ำขึ้นหลายเพิ่นว่าพี่น้อง เพราะว่าน้ำท่วม ขึ้นได้จักมื้อแล้วนี่แม่ใหญ่ สองมื้อบ่โอ้สองมื้อ เพิ่นว่าน้ำท่วมขึ้นสองมื้อแล้วพี่น้อง ได้กระเป๋าซักสิพาพี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะไปเที่ยวเบิ่งอีกพี่น้องต่อๆไปอีกเนาะ ว่าสิเป็นจังใดอีก ไปจังไดก็พาไปเบิ่งไปชม ครับแล้วก็อ้วนลงออก ก็ตึกสะดุ้งเนาะโอ้
น้ำ น้ำร้ายน้ำท่วม ผู้น้อยก็มีนะ
เมื่อวานนี่น้ำเลยมันเลือดทางแล้วเนาะ
อยากเลย
เลือดทางมาเล่น นี่คือทางหน้าที่เข้าบ้านโพนเนาะโอ้แม่น้ำเต็มเลย แม่น้ำเต็มทุกทางเลยพี่น้อง
น้ำลาย
นี่คือน้ำลายเนาะ นี่คือธรรมชาติบ้านเฮาเนาะถ้าว่าฝนแห้งก็ท่วมขึ้นมา ท่วมนาเขาเจ้านี่ถ้าว่าท่วมหึงหลายก็เขาก็ตายเนาะ
ท่วมพระเจ้าทั้งนี้
ท่วมเขาเจ้า น้ำขึ้นหลายเนาะ โอ้ต่ำเนาะว่านี่เนาะน้ำมันท่วมหลายเนาะ
อืม มันเป็นเรื่องนี่ว่า
อืม
ก็แม่นหมดแล้วแถวนี้ก็ว่านี่มันหักลงแล้ว
อืม
เป็นเขตมันอยู่
ถีบถีบเอาเป็นนะคะ เอาไปถีบ มุนออกในถีบมันก็ แล้วพอมันคือมุนแบบเลยค่ะมันถีบถีบอะ ลึกมาก นั่นเลยเลยสไตล์เป็นเลยปิดคือเดือถีบมุน
กำลังสิเข้าบ้านโพนเนาะ
ไอ้เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้สิบสี่ฮะ
มึงไปจอยเพิ่น
สี่ห้า
ไปแวะเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งน้ำท่วมเนาะฝนแฮงวาน
มันเห็นเหลือเกิน
วันหนึ่งสองสี่ แปดเก้าเก้าคน ยังสองคนก็ได้เตะบาน
น้ำถ่วมทางก็ได้ หนทางก็น้ำเต็มเลย
จอดอยู่ห่ม
น้ำเต็มเบิดเลยเนาะในทางนี่
อืมเดินมองจอดรถอืม
เดินมันจะ
มามามา
ร้านข่อยบ่เคยเห็นมาก็มามาว่าซั่น
เราบ่เคยกินมา งามนะคุณแม่คุณมา
เขาเห็นมาเอาจ้ะ
กำลังฮอดเนาะ กำลังฮอด
โอ้ย
กำลังฮอดหน้าบ้านโพนเนาะพี่น้อง แล้วก็ถ้าไปเบิ่งไปชมเดี๋ยวบ่าวสักสิเข้าไป จุดธูปขอพรเนาะ
อีหยังอ่ะ ถ้าเราเข้าลงกับลงกับเขาหันเราคอยได้อยู่ว่าอย่าง ต้องลงนะ
ไปนี่ใช้ กำลังเข้าไปเนาะพี่น้อง สิเข้าไป
สามครอบครัว
จุดธูป
สามครอบครัวเก้าคน
ขอพร
บริซื้อสิประมาณ
อันนี้เจ้าก็มา
เอ้ยย้อมร้อยเอ้ยย้อม
นี่กำลังเข้าหน้าพระธาตุโพนเนาะพี่น้อง
เขาขายหนาได้ร้อย
นี่คือหน้าวัด เพิ่นเนาะ
ขายหนาเอ้ย
ไปผู้ชายแหลกพาไป
ไม่ได้แพ้พ่อเดี๋ยวเขาหมัดเหนียว กูห้องก็มาแต่บ้านแต่เขาก็ชวนกูก็มาเลย มาแก้มาบ้าบ่ เขาก็มาแต่ลงตะบ้านหวะมาแต่เขาชวนแล้วก็มาเลย
มาจุดธูปขอพร
ถ่ายรูปบ่ เออแม่นแล้ว แล้ว ไม่มาละ
นี่คือ
มันว่า
ขันมักเบ่งเนาะ
นี่มันใช้ เบื่อเลย
สาวเขียวเพิ่นมาขอพรเนาะ
มาขอพรบอกว่าเอื้อยขอโทษเอื้อยบ่ได้เฮ็ด
พี่น้อง
เอื้อยบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดหยังเอื้อยขอโทษชื่ออะไรนะ
เพิ่นมาขอพรเนาะ
ขอโทษ
อยู่ที่พระธาตุโพนน้องลูก
เพิ่มห่านเพิ่มมันอยู่ใส่
จังไดลูก โอ้คำก็แต่งตัวคักแท้ลูกปีนหน้ามาดูลูกปีนหน้ามาเออ
ตายรูปละล่อนะครับ
มาขอพรเด้อพี่น้อง
รูปละล่อ
นี่คือพระนาพระธาตุ โพน พระนาพระธาตุโพนเนาะพี่น้อง จังใดมาฮอดมาถึงแล้วเนาะพี่น้อง นี่คือฮอด พระธาตุโพนเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮามาทำบุญ มาจุดธูปขอพรจังใดกะ ถ้าว่าพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่อง YouTube บ่าวสักเด้อพี่น้อง จังใดกะ สั่นแล้วบ่าวสักก็สิได้ขอจบคลิปลงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง จังใดก็ขอ ฝากช่อง ให้ ทุกผู้ทุกคน เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เด้อขอขอบใจพี่น้อง